สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ RO Story นะครับก็ห่างหายกันไปนานอีกแล้วกับรายการนี้นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ว่าหายไปเป็นพักๆ <laughs> หายไปนานมากกว่าจะกลับมารอบหนึ่งนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องราวของ Dungeon Horror Toy Factory นะครับเป็น dungeon ที่อยู่คู่กับชาว RO มาช้านานมากกว่า 10 ปี เรียกได้ว่าเป็น dungeon ที่สร้างงานสร้างเงินให้ผู้เล่นมาไม่รู้กี่แสนบาทแล้วนะครับสำหรับ dungeon นี้ วันนี้ผมจะมาเล่าที่มาที่ไปของโรงงานของเล่นสยองขวัญนี้ให้ทุกคนฟังนะครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมเนื้อเรื่องนะครับจะเริ่มต้นขึ้นนะครับที่เมืองลูเทียนั่นเองเราไปเจอกับสาวน้อยคนหนึ่งครับที่มีใบหน้าเป็นหัวกะโหลกเนี่ยยืนอยู่ด้านนอกโรงงานของเล่นเก่าครับซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าแคทเธอรีนตัวแคทเธอรีนเนี่ยจะเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับว่าในอดีตเนี่ยชาวเมืองทุกคนนะครับจะมาทำงานในโรงงานของเล่นนี่แหละแต่ว่าด้วยเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจและก็เรื่องปากท้องครับทำให้งานที่ได้เนี่ยมันจ่ายค่าแรงไม่เพียงพอ ทำให้ชาวเมืองนะครับก็ค่อยๆเลิกทำงานที่โรงงานนี้ไปทีละคนสองคนครับ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายของโรงงานเนี่ยก่อนที่โรงงานจะปิดตัวลงนะครับช่างทำตุ๊กตาเนี่ยก็ได้ทำการสร้างตุ๊กตาขึ้นมา1ตัวครับแล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเซลีนคิมิ และในตอนที่แคทเธอรีนได้เห็นเซลีนเป็นครั้งแรกนะครับก็เป็นตอนที่เซลีนเนี่ยยืนอยู่ข้างร่างของช่างทำตุ๊กตาที่สิ้นใจตายไปแล้วนั่นเองครับ แล้วแคทเธอรีนก็เป็นลมหมดสติไปครับรู้สึกตัวอีกทีเนี่ยก็มีใบหน้าเป็นหัวกะโหลกไปแล้วครับและโรงงานก็ปิดตัวลง แคทเธอรีนนะครับต้องการที่จะตามหาความจริงของเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างทำตุ๊กตาใบหน้าของเธอหรือตัวของเซลีนนั่นเองแต่ว่าเธอเนี่ยกลัวนะครับเกินกว่าที่จะเข้าไปในโรงงานคนเดียวเพราะฉะนั้นด้วยความที่เราเป็นนักผจญภัยคุณภาพ เราก็เลยเสนอตัวให้ความช่วยเหลือคนที่กำลังเดือดร้อนครับผมเรากับแคทเธอรีนนะครับก็ได้เข้าไปในโรงงานของเล่นร้างอีกครั้งหนึ่งครับโดยที่แคทเธอรีนเนี่ยเคยทำงานที่นี่มาก่อนครับเธอเคยเป็นผู้ช่วยของช่างตุ๊กตาเลยดังนั้นเธอก็เลยทำหน้าที่เป็นไกด์นำทางให้กับเราในโรงงานนะครับและเมื่อเราเข้ามาได้เนี่ยก็จะมีเสียงประกาศดังขึ้นว่าถึงเวลาทำงานแล้วนะเอาล่ะขอให้ทุกคนเนี่ยทำงานอย่างสนุกสนานและปลอดภัยเหมือนที่เคยทำมานะครับ และขยะรวมถึงสิ่งแปลกปลอมและผู้บุกรุกต่างๆเนี่ยจะต้องถูกกำจัดตามระเบียบของโรงงาน และของเล่นและตุ๊กตาต่างๆในโรงงานนะครับก็จะลุกขึ้นมาทำงานเหมือนกับมีชีวิตเลยครับแคทเธอรีนจะบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ย พวกพนักงานต่างๆตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะครับทำงานเหมือนกับตอนที่โรงงานยังเปิดอยู่เลยแต่ต่างกันตรงที่มันเปลี่ยนจากพนักงานที่เป็นมนุษย์เนี่ยกลายเป็นพนักงานที่เป็นของเล่นนะครับ ยังไงก็เหอะให้เราเปลี่ยนชุดเป็นพนักงานของโรงงานไว้เธอมีบัตรประจำตัวอยู่เพราะว่าที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยมันมียามด้วยนะครับปลอดภัยไว้ก่อนเราต้องปลอมตัวเข้าไปนะ และในระหว่างที่เรากำลังสำรวจโรงงานนะครับ เราก็ต้องส่งพวกของเล่นต่างๆเนี่ยให้ไปคุยกับรากมะม่วงครับ เพราะว่า มันไม่อยู่ในสภาพที่มันควรจะเป็น ของเล่นมันจะมีชีวิตได้ยังไงใช่ไหม ส่งมันไปคุยกับรากมะม่วงให้หมด และเมื่อเราเข้าไปในโรงงานส่วนที่2ได้นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยที่โรงงานร้างเนี่ยของเล่นและตุ๊กตามันมีชีวิตได้ เพราะว่ามันมีวิญญาณร้ายเข้ามาสิงสู่อยู่ครับ ดังนั้นเราจะต้องปลดปล่อยดวงวิญญาณของคนงานที่กำลังถูกบังคับให้ทำงานเยี่ยงทาสในร่างของตุ๊กตาเนี่ยไปสู่สุคติทั้งหมดครับ วิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณก็คือการทำให้วิญญาณเนี่ยรับรู้ครับว่าตัวเองเนี่ยตายไปแล้ว ดังนั้นให้เราถามเขานะครับเกี่ยวกับช่างทำตุ๊กตา แล้วคนงานทุกคนก็จะรู้สึกตัวว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปสู่สุคติ แล้วในการที่เราถามเรื่องเกี่ยวกับช่างตุ๊กตาเนี่ยคนงานเขาก็จะให้ข้อมูลกับเรานะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในวันนั้น ตอนแรกเนี่ยเซรีนนะครับก็เหมือนตุ๊กตาปกติทั่วๆไปที่ไม่มีชีวิตจิตใจ แต่ว่าช่างทำตุ๊กตาเนี่ยได้เรียกชื่อของเธอนะครับว่าเซรีนคิมิและตุ๊กตาตัวนั้นก็ตอบรับเสียงเรียกครับและมีชีวิตขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ ช่างทำตุ๊กตาเนี่ยดีใจมากเลยครับที่เห็นเซรีนขยับได้และก็มีชีวิตขึ้นมา แต่ด้วยความที่เขาเป็นโรคหัวใจเรื้อรังมานานนะครับ ด้วยความตื่นเต้นทำให้เขาเกิดอาการหัวใจกำเริบครับ แล้วก็หัวใจวายเฉียบพลันสิ้นชีวิตตรงนั้นเลย เซรีนเนี่ยเสียใจมากครับ คิดว่าช่างทำตุ๊กตาเนี่ยช็อกหัวใจวายเพราะว่าตกใจที่เธอมีชีวิตขึ้นมาครับ ก็เลยโทษตัวเองมาตลอด และจากนั้นก็มีเสียงเล่าลือกันว่าเซรีนเนี่ยคือคนที่ฆ่าช่างทำตุ๊กตานั่นเองครับ และสุดท้ายเมื่อเรามาถึงส่วนในสุดของโรงงานนะครับ เราก็จะพบกับตัวของเซรีน แคทเธอรีนเนี่ยจะพยายามคุยกับเซรีนเพื่อเรียกสติครับ แต่ว่ามันก็มีเสียงของอะไรบางอย่างครับที่ตะโกนออกไมค์มาตลอดเวลาพูดแทรกครับ มันพยายามที่จะ gaslighting เซรีนจนเกิดอาการสติหลุด และก็เข้ามาทำร้ายเราในที่สุดนะครับ จากนั้นการต่อสู้ ของเรากับเซรีนก็ได้เริ่มต้นขึ้น และเมื่อเราจัดการเซรีนลงได้นะครับ ก็จะมีเสียงพูดกับเราว่า เดี๋ยวเซรีนนะก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอยู่ดีนะ เปล่าประโยชน์ มูด้ามูด้า แคทเธอรีนนะครับจะพาเราหนีออกมาจากทางประตูฉุกเฉินครับ และก็คิดว่าที่ใบหน้าของเธอเนี่ยมันเป็นหัวกะโหลกแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากคำสาปของสิ่งชั่วร้ายในโรงงานนะครับ เธอเนี่ยได้คำตอบที่สงสัยมานานแล้วครับ แต่ว่าเธอ ไม่สามารถส่งวิญญาณของเซรีนไปสู่สุคติได้ ดังนั้นนะครับ เธอจะอยู่ที่นี่ และก็รอคอยให้เซรีนฟื้นคืนชีพอีกครั้ง และส่งเธอไปสู่สุคติให้ได้ในสักวันหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวของ Dungeon Horror Toy Factory นะครับ ก็เรียกได้ว่า ใครหลายๆคนก็น่าจะรู้สึกนะครับว่ามันน่าจะได้ แรงบันดาลใจมาจาก เด็กชายจมูกยาวสักเรื่องหนึ่ง ก็เรียกได้ว่าเป็นแรงบันดาลใจนะครับที่เอามาดัดแปลงให้เข้ากับเนื้อเรื่องของโลกของ Ragnarok นะครับ เอาละครับสำหรับ dungeon นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องมันจบแบบค้างคานะครับจะจบก็ไม่จบจะไม่จบก็ไม่จบแล้วผ่านมา10ปีแล้วก็ยังไม่มี dungeon ที่ต่อเนื้อเรื่องของ dungeon นี้สักทีนะครับ อยากให้ผมทำเรื่องไหนเป็นเรื่องถัดไปก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปพยายามเดิน quest เก็บเนื้อเรื่องมาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บายครับผม อย่าลืมกดซับกันด้วยนะ